ครับเดี๋ยวผมบิดสันแน็คเดี๋ยวพาสมาเก็บขวด EP 164นะครับที่บริเวณในห้องน้ำสม จะพาสมมาเอาต้นไม้ก่อนไม่ยอม นี่นะครับผมเอาต้นไม้มาแช่ไว้ นะครับสม อันนี้ก็คือต้นมะรุมนะครับสมผักอีฮูมาสม นี่ผมจะไม่ปลูกนะครับสม ผมไปขุดได้นะครับในป่ากล้วยสม น่าจะเป็นต้นมะรุมนะครับสม นี่ ผมจะเอาไปต้นเดียวนะครับเอาแต่ต้นมะรุมไปก็พอตัวนี้น่าจะเป็นต้นอะไรไม่รู้สม เป็นต้นอะไรไม่รู้นะ ผมเอามาแช่น้ำไว้นะครับ น่าจะเป็นต้นไทรหรือเปล่า นะครับนี่ต้นไทร นะครับ ผมจะ โยนเลยนะ อันนี้ผมไม่เอานะผู้ชม ผมไม่เอานะ นี่ ต้นมะรุมนะครับต้นมะรุมนะหรือว่าผักอีหุ่มนะครับบ้านเราเรียกนะครับ นี่จะอันนี้เอาแช่น้ำไว้นะครับผมจะเอาไปปลูกน้ำที่บ้านนะครับ ส่วนต่อมาเรามาดูขวดกัน นะครับส่วนนี้ขวดเราก็ ผมเก็บสะสมไว้นะ เดี๋ยวจะพาเรามาเก็บกันนะครับเก็บใส่กระสอบนะครับผม เก็บใส่กระสอบกัน นะครับโอ้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าว เราก็ต้องทำงานหาเงินบ้างนะครับ ผมได้เก็บแต่ขวดขายเลยนะครับผู้ชม เก็บแต่ขวดขายเลย แต่มันก็ได้เงิน นะครับผู้ชม นะครับเป็นพวกแก้ว แก้วพลาสติกนะครับ เป็นขวดแก้วนะครับ อันนี้ขวดโคกนะครับที่ผมไปเก็บมานะครับ แต่ผมจะเอาขยะออกก่อนนะครับมันมีถุงนมอยู่ด้านใน ไม่รู้ว่าใครเอาใส่วะ ดูมันเอายัดใส่ซุม เด็กนะ โอ้ยเอาออกยากมากซุม เป็นถุงนมนะครับ นะครับผมจะเก็บใส่นะครับนี่เป็นขวดพลาสติก แล้วก็พวกแก้วพลาสติกนะครับแก้วพลาสติกทั้งหลายนะอันที่ผม ได้เก็บสะสมไว้ นะครับผม อาจจะไม่ค่อยเห็น นะครับ เพราะว่าผมยืนเก็บนะครับ ยืนเก็บ ผมได้จานมาด้วยสองเป็นจาน น่าจะใช้งานได้อยู่นะครับ เอาไปล้างนะครับแล้วก็ไป ใช้งาน แต่ปกติผมว่ามันสกปรกสม นี่เป็นขวดเป๊ปซี่สมเป็นขวดเป๊ปซี่นะ มีแต่ขวดแก้วเลย นะครับนี่ขวดแก้วนะ วันนี้มาเก็บในห้องน้ำแล้วก็จะพาผู้ชมออกไปเก็บด้านนอกด้วย นะครับผู้ชม ผมเอารถไปฝั่งนั้นนะ นี่ผมได้ตัวนี้มาด้วยเป็นเหล็กผู้ชมเป็นเหล็กนะ เป็นเหล็กนะครับ เราจะใส่หมดเลยนะผู้ชมนี่ อันนี้เป็นจานสมเป็นจานนะ เป็นจานนะครับเดี๋ยวผมก็ได้ตัวนี้มาด้วยสม น่าจะเป็นพวกกระป๋องอะไรสมน่าจะใช้ประโยชน์ได้นะสม สามารถ เอาไปดีไวได้สม ทำเป็นที่ใส่ อะไรก็ได้สมที่ใส่ของนะ ปักโอเค จะไม่ค่อยเห็นหัวผมนิดหนึ่งนะครับสม นะครับผู้ชม ผมใส่หมวก ผมไม่ได้ใส่สม ต้องเอาลงไปที่ตรงนี้นะ หาวิธีเอานะครับหาวิธีเอาโอเคหมดแล้วนะครับผม โอเคหมดแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในโรงเรียนเหมือนเดิม นะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้พาสมมาเก็บที่นี่สม แล้วก็มาต่อวันนี้สม บรรยากาศก็จะมืดค่ำนะครับ ผมจะออกทางนี้สม ผมจะออกทางนี้นะครับ นี่พวกผมเคยออกเลยนะ เพราะผม เคยมาออก มั่วๆนะมาออกทางนี้ ตรงนี้ก็จะมีน้ำนะครับ มันจะมีน้ำท่วมนะครับ ด้านหลังห้องน้ำนะ โอ้ยางมาสม รู้ไหมทำไมผมมาออกทางนี้นะครับ มันง่ายนะครับ ถ้าเรายกไปฝั่งนั้นก็จะยาก รถเข็นต้องอยู่ด้านนอกนะครับ รถเข็นมันผมจะอยู่ด้านนอกนะครับผู้ชม เวลาเอาออกไปด้านนู้นมันก็จะออกไปยากนะครับ ผมก็เลยปีนมาทางนี้ <laughs> เป็นป่าแล้วสมป่าหลัง ห้องน้ำสม รกมากสมจักมีอะไรต่ออะไรสม อันตรายมากสม อย่าทำตามนะครับ อย่าเข้าไปที่รกๆนะสม อาจจะเจอพวกสัตว์มีพิษนะครับ เช่นงูเช่นอะไรนะ นะครับสมผมก็ต้องใช้ทางนี้ในการที่จะออกนะครับสม โอ้ย รถผมจะมัน จะคว่ำไหมวะ เดี๋ยวนะ ผมต้องหาวิธีก่อน อุ้ย เดี๋ยวผมจะเดินเก็บฝั่งนี้นะครับ อันนี้บริเวณหลังโรงเรียนนะครับ บรรยากาศก็ เริ่มมืดแล้วนะ นี่นะครับ ผมเอาเข้ามาทางนี้นะครับ ที่ผมค่อยมาถ่ายคอนเทนต์นะ ครับผู้ชม นี่ผมได้ ปุ๋ยไปด้วยนะครับ ก็คือใบสามสานะครับ แล้วก็ นี่เป็นใบสามสาเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นปุ๋ยแล้วนะครับ เป็นปุ๋ยแล้วนะครับ ทางโคตรสันนะครับทางโคตรสันนะ ตรงนี้เป็นที่อันตรายที่สุดที่ผมเคยเหยียบไม้เนี่ยนะเศษไม้ เดี๋ยวพาผู้ชมเดินดูก่อนนะครับระยะทาง มีหมาด้วยนะครับมีหมาด้วย น่าจะไม่กัดหรอกนะครับ เดี๋ยวรถเข็นจอดไว้ตรงนั้นนะครับ ผมมาเจอขวดหนึ่งใบ โอเคผมน่าจะ เก็บเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นสวนนะ เป็นสวนกูเสลียว นะครับเป็นสวนของกูเสลียวนะครับ เป็นสวนเขาก็ดีอยู่นะ ที่นี่ก็จะปลูกพวก พืชผักนะครับพวกต้นไม้ต้นอะไรนะ บริเวณหลังโรงเรียนนะครับผมก็ ไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปให้กูชมได้ชมเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ได้พาจะมาเก็บขวดที่ 164นะครับที่บริเวณหลังโรงเรียน นะครับ โอ้ผมเดินมาเจอดอกอะไรบ้าง ดอกอย่างนี้นะไม่รู้ว่าผู้ชมเคยเห็นกันหรือเปล่า ผมจะเด็ดให้ดูนะครับเป็นดอกอย่างนี้นะ เดี๋ยวครับผู้ชม นี่มันมีแบบ ผลมันอยู่นะผู้ชมนี่ผลมันจะเป็นอย่างนี้นะ น่าจะเป็นถั่วชนิดหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะกินได้ นี่นะครับ ดอกของมันนะสวยงามมาก นะครับดอกของมันสวยงามมาก มีใบสาบเสือด้วยนะครับมีใบสาบเสือด้วย ผมไม่เคยเจอเลยนะครับ มันกำลังเป็น อันนี้มาอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็น พืชผักที่เขาปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวพาชมมาเดินดูกันตรงนี้ก็เป็นบ้านนะสมเป็นบ้านที่ ไม่มีคนอาศัยอยู่นะครับ แต่ด้านในก็โอ้โหแบบ โคตรรกผู้ชม โคตรรกนะ กล้องอาจจะมัวๆนิดหนึ่ง นะครับกล้องอาจจะมัวๆนิดหนึ่ง นี่นะครับ ตรงนี้มันเป็นคอกไก่นะครับเป็นคอกไก่นะครับแล้วก็มีต้นมะม่วงด้วยนะครับ มีต้นมะม่วงตรงนี้นะ ผมว่าดูไปดูมามันก็รกมากตรง แต่ก่อนไม่มีคนอาศัยอยู่นะครับ แต่ลูกเขาก็เอาไปอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าถ้าอยู่แกอยู่ที่นี่ก็จะทำให้เสียชีวิต บริเวณทุ่งไร่ทุ่งนาก็มีการเกี่ยวข้าว กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ ว่าจะพาส้มไป ดูบรรยากาศ นะครับ นี่เป็นที่รัดดาหมอลำนะครับหมอลำสงครามเรา อันนี้ก็เป็นสาธิตนวลสมสาธิตนวลนะ แต่ผมไม่ได้เข้ามานาน ดูตรงนี้สม โคตรรกสม มันเป็นคลองน้ำนะครับ ผมไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับ เป็นต้นยูคาที่ใหญ่ที่สุด นี่บรรยากาศสม แต่ก่อนผมเคยมาถ่ายคลิป ตกปลาที่นี่นะครับกับทีมงานนะครับ กับ FC ผมทั้งหลายเลยนะครับ นี่นะครับสระน้ำตรงนี้ นะครับยังอยู่นะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ดูไปดูมามันแบบ มันรกกว่าเดิมสม มันทำให้ไม่รู้แบบบรรยากาศเลยนะว่ามันเป็นอย่างไรนะสม ในบรรยากาศบริเวณโรงเรียนนะครับ ว่าผมเดินมาเจอขวดด้วยนะครับ เป็นขวดอะไรปะ เป็นขวดแก้วนะครับ นี่บรรยากาศนาข้าวเขาเกี่ยวข้าวออกใหม่ๆ ผมว่า มันมีปลาแน่ๆสมตอนนั้นมันไม่ต้นยูคาสม ปีกล้วยสมปีกล้วยนะ เห็นไหมสม สองหวีนะปีกล้วยสม ตอนนี้มันมีต้นเสาอมสมต้นเสาอมนะ ไม่ได้เข้ามานานสมก็จำไม่ค่อยได้นะสม ที่ผมเข้ามาตอนนั้นมันมีต้นยูคานะ นี่นะครับบรรยากาศเขาเกี่ยวข้าวสม นี่ทุ่งไร่ทุ่งนานะ น่าจะเกี่ยวใหม่ๆนะครับ น่าจะเกี่ยวใหม่ๆนะครับเพราะว่าดูบรรยากาศแล้ว นะครับ ถ้ามาจับฟางดูก็จะ เปียกๆนะเปียกๆสมเปียกๆนะ เขาเกี่ยวใหม่ๆนะน่าจะมีหนูนะสม น่าจะมีหนูตาม คันนานะสมตามทุ่งไร่ทุ่งนาเรา นะครับสม เดี๋ยวพาสมเดินดูกัน นะครับผมไม่ได้เข้าแบบหูมานาน อาจจะเป็นต้นเสาอมสมต้นอมนะ เราสามารถกินได้นะครับ สมัยแต่ก่อนนะผมเอาไปทอดใส่กับไข่นะเอาไปใส่กับไข่แล้วก็ทอดด้วยสม กลิ่นมันจะหอมมากสม มีจอมปลวกด้วยนะครับ มีจอมปลวกด้วย มีต้นแก้วมังกรด้วยสมแก้วมังกรนะ กล้วยสมดู กล้วยสมเห็นไหม มีต้นขนุนด้วยนะครับนี่เป็นต้นขนุนนะ ต้นมะเขียบนะครับอันนี้ต้นมะเขียบนะครับสม แต่ตอนนั้นผมมามันมีหญ้าตรงนี้นะสม เขาน่าจะมาตัดนะครับเขาน่าจะมาตัดนะครับ ก็เลยทำให้มันดูสะอาดนิดนึง อันนี้ก็คือต้นกระเจี๊ยบเขียวนะครับนี่กระเจี๊ยบเขียว นี่ต้นมันจะเป็นอย่างนี้นะ เขาเรียกว่าต้นกระเจี๊ยบเขียวนะครับ มันสามารถกินได้นะครับ บรรยากาศนะครับทุ่งไร่ทุ่งนาเราก็มีการเกี่ยวข้าวแล้ว อ้วนนี้ต้นอะไรปะ ไม่รู้นะครับจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมลืมนะผมจำชื่อไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่บรรยากาศตรงนี้ก็ มันรกเลยสมมันรกมากเลยนะ ผมมาครั้งนี้มันมีจอมปลวกสม ป่าเกษตรน้ำสมเกษตรน้ำนะ ที่นี่สามารถทำเป็น หาที่นั่งเล่นได้นะสม สามารถเป็นที่นั่งเล่นได้นะ ป่าเกษตรน้ำก็ ป่าเกษตรน้ำนี้ก็สามารถกินกับส้มตำ โอ้ผมยังจำได้อยู่นะผมเคยมาถ่ายคลิปที่นี่สม แล้วก็ตอนนั้นที่ คนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าผมได้นะ ที่ว่าผมมาถ่ายคลิป กิน ผลสะเดาสม มาถ่ายคลิปกินผลสะเดาตรงนี้นะ คิดถึงคลิปบรรยากาศเก่าๆมากสม อีกต้นหนึ่งสมมันคือต้นอะไรใครรู้คอมเมนต์มาครับดูสวนอันนี้เป็นสวนนะสม ผมมาเป็นมันรกสมมันรกเลยนะ นี่ตรงนี้ผมมาถ่ายคลิปกิน ผลสะเดานะครับผลสะเดาก็กินได้นะครับแต่ว่าก็ ไม่รู้นะครับ แต่ก่อนตรงนี้มันมีธาตุสม มันมีธาตุคนตายอยู่แถวนี้นะ แล้วก็ผมจำได้อยู่นะ แถวนี้มันจะมีผีอาศัยอยู่สม แล้วก็แต่ก่อนตรงนี้นะมันก็จะเป็นสระน้ำเล็กๆนะสมแล้วก็จะมีต้นไม้นะครับคล้ายๆป่านะครับ แล้วก็บางคนไม่รู้หรอกนะครับแต่ผมจะเล่าให้ฟังเฉยๆนะ แต่ก่อนมีคนมาเล่นโรงเรียนนะครับน่าจะเป็น พี่ๆเพื่อนๆผมนะครับน่าจะเป็นเพื่อนๆผมครับ มาเล่นแล้วก็มาเจอ ผีวิ่งตามตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตอนกลางวัน ไม่ตอนกลางวันก็ตอนกลางคืนนะครับ โดนผีไล่นะครับผีอุ้ยสม กบสม โดนผีที่นี่ไล่นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นผีเจ้าของนานะครับ ที่นี่เคยมีคนตายนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขามาผูกคอหมาสมตรงนี้นะ สยองมากสม เพื่อนผมโดนผีไล่นะครับตอนนั้นนะครับผมจำไม่ได้นะครับ น่าจะผ่านมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ แต่ก่อนตรงนี้มันกว้างมากสมมันกว้างแล้วก็มี ดินมีอะไรที่เห็นได้ชัดมากสม ถ้าเรามาตอนกลางคืนนะผมบอกเลยว่าผมขนคิงลุกแน่ๆสม มันจะน่ากลัวมากนะถ้ามาตอนกลางคืน ตรงนี้มันจะมีต้นไม้ต้นอะไรสม แล้วก็ตรงนี้เป็นมะม่วงป่านะครับมะม่วงป่า นะครับมะม่วง มะม่วงลูกเล็กสม มีต้นฝรั่งด้วยนะครับสมต้นฝรั่งนะ ต้นยูคาโคตรใหญ่สม เคยเห็นไหมสม ใหญ่มากนะครับ เขาก็จะอยู่ตาม ในป่าเนาะ ในป่าที่รกๆนะครับในป่ารกทึบนะสม นี่เราเจอมาเจอสมุนไพรด้วยสม แต่ผมเสียดายมากที่ผมจำชื่อมันไม่ได้นะก็จำสรรพคุณมันไม่ได้ว่า มันสรรพคุณอะไรนะครับมันช่วยรักษาอะไร ผมจำไม่ได้จริงๆสม ตรงนี้เขามาทำอะไรไว้วะ คล้ายๆก๊อกน้ำหรือเปล่านะครับก๊อกน้ำนะครับ ตรงนี้ผมเคยมาถ่ายคลิปแบบบ่อยมากเลยครับ เหตุการณ์ที่ผมเล่าไปก็เป็นเหตุการณ์จริงนะครับ ที่เพื่อน ผมโดนผีไล่นะครับ ก็น่าจะเป็นผีหลอกนะครับผีหลอกนะครับ ผีที่เฝ้าป่านะครับน่าจะเป็นวิญญาณ ไม่ตอนกลางวันก็ก่อนกลางคืนนะครับมาเล่นจำโป้งกันมาเล่นซ่อนแอบกัน ภาษาเราเรียกว่าจำโป้งนะครับเล่นจำโป้งนะครับ ภาษาไทยก็จะเรียกว่าเล่นซ่อนแอบนะครับเล่นซ่อนหาก็ได้นะครับบางคนก็เรียกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำนะครับที่น้ำ ไหลไปใส่นานะครับ บริเวณโรงเรียนผมนะ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเก่าผมนะครับผมไม่ได้ศึกษาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมจบม.3 แล้วนะครับตอนนี้ผมก็ขึ้นม.4 นะครับไปเรียนที่กศน.นะครับก็ทำให้ บรรยากาศมันแบบ อยากให้บรรยากาศเก่าๆกลับมานะครับ อยากให้บรรยากาศเก่าๆกลับมานะครับก็คิดถึง นี่บริเวณในโรงเรียนผม นะครับ ตรงนี้ก็ขุดสระนะครับ โอ้ ตัวนี้เป็นต้นอันนี้ผม มะเดื่อ เราเจอผลสุกด้านบน มะเดื่อก็ ผมกินไม่เป็นจริงๆนะ เดี๋ยวสม มะเดื่อมันจะเป็นผลสีแดงนะครับแล้วก็ เราสามารถที่จะกินได้โอ้โหยุงสม ยุงกัดผมนะ โอ้ยุงกัดผมสม เวลาเราไปอยู่ในป่านะครับ ถ้าเราเกิดว่ามียุงมากัดเรานะครับให้เราเก็บใบสาบเสือก็ได้นะครับมีใบสาบเสือ เก็บแล้วก็เอามาทา แขนทาขานะครับ มันจะทำให้ยุงไม่กัดเรานะครับ พวกใบสาบเสือพวกนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ใบสาบเสือเขาไว้จะห้ามเลือดแล้วก็ไว้จะ จำกัดยุงนะครับ ไว้จำกัดยุงนะครับ แล้วก็ ดอกผักกระเฉดพวกนี้ก็จะ ช่วยบำรุงดวงตาได้ดีนะครับ บำรุงสายตาเราได้ดีเราไม่ใช่ดวงตานะ สายตาเรานะครับ นะครับบางคนไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันสรรพคุณได้ดีมาก ยอดของมันก็จะเก็บไปกินกับป่นปลานะครับป่นปลานะครับ หรือว่าลาบปลาก็ได้นะครับ เก็บไปกินกับป่นปลามันจะเข้ากันนะ แล้วก็ ผลอ่อนของมันหรือว่ายอดอ่อนของมัน ยิ่งจะอร่อยมากเลยนะผม พืชตระกูล ผักเกษตรก็จะเป็นสตอ กินคล้ายๆกันก็คือมีสตอสะอม แล้วก็ อะไรวะผมจำชื่อไม่มีหลายอย่าง แล้วก็ผักเกษตรน้ำนะครับ นี่เดียวกันเลยนะครับ ผมมาเจอผักบุ้งนะครับอันนี้ก็คือ หัวของผักบุ้งนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับผม ไม่รู้จริงๆนะครับผมไม่รู้จริงๆนะว่าเขาไปทำอะไร บรรยากาศบ้านผมก็ <laughs> อากาศดีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพาสมเดิน ไปปิดคลิปที่บ้านร้างตรงนั้นนะ หน้าบ้าน ร้างตรงนั้นนะครับ ที่ผมแบบเคยเข้าไป ที่ผมเอาขวดเข้าไปเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวโรงเรียนไม่มีขวดนะเดี๋ยวเก็บไว้เยอะก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บที่เดียวก็ได้ครับ เก็บให้มันเยอะๆก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านนะตัวนี้ผม เอาขวดพวกนี้กลับบ้านเลย นะครับ อันนี้หญ้าไผ่นะครับเป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ตาม คลองน้ำนะครับนี่ ใช่หญ้าไผ่ไหมบ้าง หญ้าไผ่ก็จะมีแบบหลายชนิดมากเลยนะ ชนิดที่หนึ่ง ใบเล็กๆชนิดที่สองใบจะสั้นๆส่วนมากใบสั้นๆก็จะเรียกชนิดที่หนึ่งก็คือใบสั้นๆเรา ใบสั้นก็จะเป็นชนิดที่หนึ่งนะครับ ผมยังจำได้ว่าตรงนี้มันเคยเป็น ป่าไม้นะครับป่าไม้ในบ้านนะครับ ในสากลเราก็มีการตากข้าวนะครับ การตากข้าวในช่วงนี้ก็มีการที่จะเกิดให้ เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ เช่นผมเคยขี่รถชนข้าวครั้งหนึ่งอยู่เป็นตองข้าวนะครับผม ขี่จักรยานชนกองข้าวนะครับ ก็มีหลายรายอยู่นะที่ขี่ รถนะครับชนกองข้าวนะครับทำเกิดอุบัติเหตุ อย่างร้ายแรง ถึงขั้นจะทำให้เราหัวแตกได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เหตุที่อันตรายมากสม เป็น เหตุการณ์ที่อันตรายมากในช่วงเก็บเกี่ยว หรือว่าช่วงฤดูเกี่ยวข้าวนะครับ มันทำให้ เราเดือดร้อนนะครับ ของรถกระบะมาจอดไว้ผมจะไปได้หรือเปล่าวะ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงบ้านร้างตรงนี้แล้วนะครับ เป็นบ้านร้างที่ผมเคยเอาขวดมาไว้นะครับผมเอาพวก ขวดพลาสติกนะครับ อันนี้เป็นต้น มันสำปะหลังนะครับ เป็นต้นมันสำปะหลัง นี่ต้นอย่างนี้ก็เป็นต้นมันสำปะหลัง อันนี้เป็นบ้านร้างที่รกที่สุดเลยผม นี่ กลิ่นเหม็นเน่าสม ผมได้กลิ่นเหม็นเน่าอะไรวะ เป็นบ้านร้างที่ไม่มีคนอาศัยอยู่นะครับ นะเป็นบ้านคนตายนะครับที่ แกน่าจะป่วยนะ แกน่าจะป่วยแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลนะครับเมื่อ ผมนับไม่ถูกว่า มันผ่านมากี่ปีนะผมไม่รู้นะครับ เป็นแบบ ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะ 7-8 ปีหรือเปล่า มาดูบรรยากาศนะครับโอเคสามีก็เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะครับในบ้านนี้ผมเอากลวยมาเก็บไว้บ่อยนะ ก็ มาขอเจ้าของนี่นะ ขอบคุณรับชมก่อนครับผมบ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้ก็ได้พาสมาเก็บขวด EP 164นะครับที่ บริเวณในโรงเรียนแล้วก็ในห้องน้ำนะครับแล้วก็บริเวณหลังโรงเรียน ก็ได้พาชมเดินชมบรรยากาศนาทิศนวลหรือว่าศาสตร์ทิศนวล แล้วก็ผมได้พา ชมบรรยากาศแล้วก็ได้พา แนะนำพืชบางชนิดนะครับ อันนี้ก็คือต้นพืชชนิดหนึ่งนะที่ เราสามารถเก็บยอดนะครับไปลวกจิ้มน้ำพริกก็จะอร่อยนะชม เขาเรียกว่าผักอะไรวะ ผักอะไรวะผมจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้นะ แต่จะลองไป search หาใน Google นะครับ อันนี้ก็คือต้นกระเจี๊ยบสมนะกระเจี๊ยบชนิดหนึ่งนะสม กระเจี๊ยบเขียวนะครับ ผลดิบนะผลดิบก็จะเขียวๆนะถ้าผลสุกก็จะ ไม่แน่ใจนะผลสุกเป็นอย่างไรนะถ้ามันแห้งก็จะเอาเมล็ดของมันไปเพาะได้ ไม่รู้ว่ากระเจี๊ยบตัวนี้กินได้ไหม น่าจะเป็นกระเจี๊ยบ ไม่ต้นก็รากนะครับ ผมจะลองไปถามคน เหมือนตามคนที่เขารู้ว่า มันชื่อกระเจี๊ยบอะไรนะครับชม นี่ มันช่วยรักษาอะไรได้บ้างครับผม เราจะต้องศึกษานะครับหาความรู้นะครับ ไม่ใช่เจออะไรไปเก็บนะครับ ไม่ใช่เจออะไรไปเก็บนะครับ จะทำให้เรา เสียชีวิตได้นะครับ จะทำให้เราเกิดเหตุร้ายในร่างกายเราได้ วันนี้ก็ได้พาผู้ชมไปเก็บขวด EP 164 กัน โอเคสำหรับนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับผมบ๊ายบายนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ อาจจะมีมืดๆนิดหนึ่ง ครับ มืดๆนิดหนึ่งนะครับผมบ๊ายบายนะครับ